ต่อไปค่ะ คลิปนี้เป็นอเมริกาโน่มะนาวน้ำผึ้งนะคะ หรือบางคนเรียก lime lemon อเมริกาโน่ใส่ honey อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาละค่ะ ไม่เสียเวลา เราเริ่มเลยกับกดช็อตก่อนนะคะ สูตรทุกตัวที่อาจารย์สอนไปไปดูในไฟล์อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้สอนวิธีการทำแล้วก็ trick ที่อาจารย์ มีให้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อาจารย์ก็จะมีมะนาวที่ตลาดนะคะ ช่วงนี้ไม่แพงค่ะ ตกลูกละบาท นะคะ อาจารย์ใส่ต้นทุนไว้ประมาณ1บาทต่อแก้วนะคะ แสดงว่าอะไร แสดงว่าใช้1ลูก นะคะ step แรกเลยค่ะ อาจารย์จะหั่นมะนาวนะคะ เอาหัวมันทิ้งก่อนนะคะ จากนั้นก็ หั่นแว่น2แว่นนะคะ นี่หั่น2แว่น อย่าลืมล้างมือนะคะ อาจารย์ล้างมืออยู่แล้วนะคะ2แว่นนี้เอาไว้ตกแต่งนะคะ ส่วนอีกครึ่งลูกเนี่ย อาจารย์ใส่หมดเลยนะ <laughs> ถ้ากลัวเปรี้ยวก็ไปปรับสูตรเองนะคะ แต่ว่ากาแฟอาจารย์เข้มไง นะคะ เข้มกลางนะคะ ค่อนไปทางมาก มันก็จะ ใส่กาแฟใส่มะนาวประมาณครึ่งลูกมันกำลังดีอะแล้วก็เข้ากับน้ำผึ้งที่อาจารย์เตรียมด้วยนะคะ เอาล่ะ เริ่มอย่างแรกเลยหยิบแก้วค่ะ หยิบแก้วจากนั้นเขียน โอเค อาจารย์ก็จะเขียนว่า lime honey หรือไม่ก็เขียนว่า มะนาว น้ำผึ้งอเมริกาโน่เขียนชื่อลูกบ้านนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่น้ำดื่มค่ะ น้ำดื่มอุณหภูมิปกติหรือน้ำดื่มเย็นเท่านั้น ห้ามใช้น้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวน้ำแข็งละลายนะคะ ใส่น้ำดื่มลงไป 4 ออน นะคะ หรือ 120 ml นะคะ โหช็อตเสร็จเร็วมาก จากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะบีบนี่แหละนะคะ อย่าลืมมาเม็ดออกนิดนึงเนาะ ลูกค้าบางคนเขาบอกใส่เม็ดลงไปได้นะอะไรเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็เอาออกไม่หมดหรอก ก็อาจจะติดไปบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ ลงไปในแก้วนี่แหละนะคะ มันไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะ ครึ่งลูกเนี่ย เพราะเรามีน้ำผึ้งมาช่วยไง และมีความขมของกาแฟมาช่วยด้วย มันเข้ากันค่ะ มีประโยชน์ด้วยนะคะ วิตามินซีสูงมาก โอเค เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราได้ช็อตมาแล้วใช่ไหม นี่ ง่าย ขอบคุณเครื่องชงซอส น้ำผึ้งค่ะ อาจารย์เลือกใช้น้ำผึ้งแท้นะคะ เป็นน้ำผึ้ง 100% 15 ml นะคะ นี่ไงช็อตร้อนๆใช่ไหม ตวงไว้เรียบร้อยค่ะ 15 ml ใส่ลงไปเลยนะคะ และอาจารย์ใช้น้ำผึ้งยี่ห้ออะไร <laughs> ต้องบอกว่าใช้ยี่ห้อที่เป็นตลับที่มีรวงผึ้งเลยอะค่ะ ไม่เป็นไรเราใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าอยากให้เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ 100% หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ มีประโยชน์นะคะน้ำผึ้ง คนน้ำผึ้งกับช็อตเอสเปรสโซ่ร้อนๆนะคะ มันจะได้ละลายนะคะ เห็นไหม เอาละค่ะนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำแข็งนะคะ ใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งหลอดเล็กนะ อย่าลืม ต้องใช้น้ำแข็งหลอดเล็กนะคะ นี่ ในนี้จะเป็นน้ำดื่มกับน้ำมะนาวใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำผึ้งละลายกับช็อตเอสเปรสโซ่เทลงไปเลย โอเค จากนั้นก็ นะคะ ตกแต่งด้วยมะนาวข้างบนนะคะ 2 เสี้ยว ถ้าแพง ช่วงไหนมะนาวมันแพงมาก เมนูนี้ก็เอาออกจากเมนูก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวมันแพงไปลูกละ5บาท ลูกละ10บาทนี้ไม่คุ้มนะคะ โอเค เสร็จแล้ว เห็นไหม มีมะนาวข้างบนด้วยนะคะ โอเค เมนูนี้อาจารย์ไม่ทำเป็นขวดเนาะ นะคะ วิธีการเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะใส่น้ำดื่มลงไปในขวดแบบแยกดื่ม แยกน้ำแข็งนะคะ ลงไปในนี้ ใส่น้ำดื่ม4ออนนะคะ จากนั้นค่ะ อาจารย์ก็จะกดช็อตนะคะ กดช็อต พอเราได้ช็อตมาแล้วใช่ไหมคะ อาจารย์ก็จะเอามะนาวเนี่ยค่ะ หั่นออกเป็น2แว่นเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ ทำแบบพร้อมดื่มยังไง ทำแบบใส่ขวดแบบนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะเอามะนาวมาหั่นแว่น 2 แว่น นะคะ แล้วก็ปะลงไปในแก้วน้ำแข็ง แล้วก็เอาไปแช่ฟรีซ นะคะ จากนั้นอีกครึ่งลูกที่เหลือ อาจารย์ก็จะบีบลงไปในช็อตเอสเปรสโซ่ นะคะ รวมทั้งน้ำผึ้งนะคะ อาจารย์จะเอาน้ำผึ้ง ไปละลายกับช็อตเอสเปรสโซ่ก่อน แล้วก็จะมีน้ำมะนาวเนี่ยบีบลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ คนให้เข้ากัน แล้วก็เทใส่ขวดแยก นะคะ มันก็จะเป็นขวดแยกน้ำเรียบร้อยกับน้ำแข็งเรียบร้อย น้ำแข็งก็จะมีมะนาว2แว่นแปะข้างบนนะคะ นี่คือเมนูอเมริกาโน่มะนาวน้ำผึ้งค่ะ ซึ่งอร่อยขายดีและมีประโยชน์ด้วยนะคะ ลองทำกินนะคะ